ครับนี่คือร่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณครึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับ ประมาณอันนี้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วได้ ทั้งหมดประมาณ รวมทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ เก้ากิโลนะครับ อันนี้ร่อนใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่กิโลนะครับ โอเคครับ อันนี้คือ ที่ร่อนมูลไส้เดือนนะครับทำแบบง่ายๆนะครับ นี่คือร่อนเสร็จแล้วจะได้ปริมาณเท่านี้นะครับ ประมาณครึ่งกระสอบปุ๋ยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตะแกรง สามมิลนะครับ ตะแกรงสามมิลนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นตะแกรงหนึ่งมิลนะครับ อันนี้ร่อน เอามูลเล็กๆนะครับ ไม่ได้ตัวไม่ได้ไข่ นะครับ แต่อันเนี้ย ได้ไข่ด้วย ได้ตัวเล็กๆด้วยนะครับ ส่วนตัวใหญ่ก็ มันจะติดอยู่ตรงตะแกรงนะครับ แล้วก็คัดแยกออกมา แล้วก็เอาไปเพาะเป็น กระมังที่อนุบาล ไส้เดือนต่อไปนะครับ ส่วนพวกนี้เราก็จะไป แยกอีกทีนะครับ ลองดูนะครับว่าเราจะ ทำยังไงต่อไปนะครับ จะได้มูลไส้เดือน เยอะๆนะครับ อันนี้ขนาดอันนี้ก็ประมาณ เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ กว้างเจ็ดสิบ สี่ร้อย เจ็ดสิบ มิลนะครับ คิดเป็นมิลครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบมิล ความกว้างนะครับ ยาวก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลนะครับ คือไอ้ที่ร่อนประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเอางี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับผม ขอบคุณครับ